မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ကျွန်တော်နာမည်က လာပြည့်ဦးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ကျွန်တော်အသက်ကတော့ 22 နှစ်ပါခင်ဗျာ။ကျွန်တော်ကမြန်မာနိုင်ငံမှာဆိုရင် ဆယ်တန်းရှုပ်ပြီးတော့ ထိုင်းနိုင်ငံဆင်းလာတာပေါ့နော်။နိုင်ငံရေးမကောင်းလို့ကျွန်တော်ကတော့ထားဝယ်လူမျိုးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
เรา
สวัสดีครับ ผมชื่อลาบิวครับ ผมอายุก็ 22 ปีนะครับ
20 หรือ 22
22 ครับ
อ๋อ เรียนจบอะไรมา
ม.6 ครับ
อยู่เมืองอะไร
เมืองฮาวายฮาวาย
ฮาวายครับ
อ๋อ อยู่ฮาวายเออแล้วเข้ามาเมืองไทยปีไหน
ครับ 2 ปีแล้วครับ
ถ้าคุณเนี่ยอยู่
2022 ปีแล้วครับ
แล้วตอนนี้เข้ามาทำอะไรอ่ะ
ทำงานครับ
ที่ไหน
ไทยโรซีครับนี่ที่บริษัทที่
จังหวัดสมุทรสาครบริษัทไทยโรซีทางปักกระปอน
อืม